สวัสดีครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ ศัตรูของเมล่อนอีกอย่างหนึ่งนะครับผม นั่นก็คือแมลงหวี่ขาวครับ โอ้ยกล้องไม่ชัดครับมืดไปหน่อยครับ ครับนี่แหละครับคือ ตัวของแมลงหวี่ขาวนะครับ ตัวมันเล็กนะครับผม อ่าบินไปละ แมลงหวี่ขาวก็เป็นแมลงอีกชนิดหนึ่งครับผมที่ ค่อนข้างอันตรายมากสำหรับเมล่อนของเรานะครับผมก็มันจะเป็น พาหะ นำไวรัสเข้าสู่ ต้นเมล่อนของเรานะครับ ต้องระวังให้ดีๆครับ เห็นตัวเล็กแบบนี้นี่ ร้ายกาจมากนะครับผม ถ้ามีในแปลงเรานี่ ต้องระวังนะครับ ต้นเมล่อนจะติดไวรัสกันนะครับ แมลงหวี่ขาวมันจะชอบเกาะอยู่ใต้ใบนะครับผม อย่างตัวเนี้ยอยู่อยู่ปลายใบ นี่ครับ ตัวจะเล็กนะครับผมแต่สังเกตได้ไม่ยากครับผมถ้ามันอยู่ในแปลงเรา เดี๋ยวนี้หลบอยู่ที่ไหน ส่วนไอ้ตัวนี้ไม่รู้ว่า จะมากิน แมงหวี่ขาวหรือเปล่านะครับ น่าจะเป็นพวก ตัวห่ำตัวเบี้ยนนะครับ นี่ หวีขาวอยู่หน้ามันนี่สองตัว ไม่รู้ว่ามันจะมาจับกินหรือเปล่านะครับ แมลงตัวใหญ่ๆแบบเนี้ยถ้ามีในแปลงผมไม่ค่อยจะ กำจัดออกไปนะครับก็ ให้มันมากิน พวกเพลี้ยพวกอะไรนะครับ ในส่วนของการป้องกันนะครับผม ก็ ตอนเราลงกล้าให้ ลองก้นหลุมด้วย สตาร์เกิล จี นะครับผม สตาร์เกิล จี ที่เป็นตัวสีม่วงๆครับผม ที่เป็น ลักษณะของเม็ดทรายครับผมก็เอาลองก้นหลุมไปก่อนนะครับ สำหรับ สำหรับเป็น สารเคมีที่ใช้นะครับ หรือว่าจะใช้สมุนไพร ไล่แมลงก็ได้นะครับผม ถ้าเป็นชีวพันธุ์ก็ มิวเรียครับผม ฉีดพ่น พยายามอย่าให้มันมีในแปลงปลูกเมล่อนของเรานะครับผม เห็นตัวเล็กๆแบบนี้อันตรายก็จะทำให้ เมล่อนเราติดไวรัสนะครับ อาการของ เอ่อต้นที่ ถูก แมงหวี่ขาวกัดแล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงครับผม ส่วนใหญ่มันจะเป็นที่ยอดนะครับผม แมงหวี่ขาวจะไปกัดตรง ยอดอ่อน ให้สังเกตดูว่า เอ่อถ้ายอดอ่อนของเราเนี่ยยอดไม่เดินแล้วก็ จะเป็นลักษณะของใบยอดอ่อนเนี่ยจะม้วนๆแล้วครับผมแล้วก็จะเป็นรูปตะปุ่มตะป่ำยอดไม่เดิน ใบยอดอ่อนเป็นตะปุ่มตะป่ำเนี่ยครับผม คืออาการที่แมงหวี่ขาวมากัดและดูดน้ำเลี้ยง ของต้นเมล่อนเรานะครับ ถ้ายอดไม่เดินละ ก็แสดงว่าติดไวรัสแล้วนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆเจอไอตัวนี้อยู่ในแปลงครับก็ พยายามป้องกันและกำจัด มันให้เร็วๆนะครับ จริงๆไม่ต้องไม่ต้องรอให้เจอ ในแปลงเราหรอกครับก็ พยายาม ป้องกันไว้ก่อนนะครับอย่าให้มันมีในแปลงเรา อันตรายครับผมถ้าเป็นไวรัสนี่ก็ถอนอย่างเดียวเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆเจอแมลงหวี่ขาวในแปลงก็ พยายามกำจัดให้เร็วๆครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมครับขอบคุณครับ